งามอยู่เนาะงามอยู่
คือเขาตาอยู่ ขี่งัว
นั่งนาดี
ขี่งัวได้บ่
มาเศร้าหกเศร้าเจ็ด
อากาศ
เนาะ
เขาเป่าอยู่เขาเป่าอยู่
นั่งกันนะดี ถ้ามันถ้ามันจะเป็นของห้องเดียวห้องกับกระเหมา
ไปคุ้นอ้วนจังหน่อยนะ
แล้วมันก็หนังหนาดีแต่ว่ามันมันเป็นงัวดำนะงัวโบดงัว
อีหนังงัว
อนาคตจะงาม
ตามนี่เลย
แค่นี้
ตามมือเนี่ย ตามราคาเบิ่งเนี่ย ตามราคาเบิ่งเนี่ยพ่อ
ก็ได้น้อยห้อย
คู่นี้อย่างสิบเก้าครับ
แสนเก้า
แสนเก้า
ทั้งคู่เลย
ฮะ
ทั้งคู่คู่ยกคู่
ยกคู่ว่าแสนเก้า
แม่นครับ
เป็นมือแสนเก้า โอ้คู่แสนเก้า งาม เด็กแดดแห้งแดงงามเนี่ย
แสนเก้า
แสนฮะ
เบิ่งดิเลย
กระทาย ทาย
ยาวอะไร
คู่แสนเก้า คือสวย
อยากสิบเก้าครับคู่นี้
แดงงามแดง แสนเก้าคู่แสนเก้า ทำตัวนี้มาครับ
ก็ได้น้อย
จะได้ยี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า
ครับผม
สี่สิบห้า
ราคาราคาห้อง
ราคาของสี่สิบ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ผมโบกล้าลงไหนก็หลายดอกเพราะว่า ที่ที่เขา
เดี๋ยวขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
สองศูนย์หกสามครับ
สองศูนย์หกสามพี่ชื่อหยังเนาะครับ
วิทยานามนครับ
พิทยานามน
ครับผม
บ้านเอออยู่นามนเนี่ยบ่ครับโอเคครับ ขอบคุณครับพี่
ครับผม
นี่โบส
แม่ใหญ่ๆนี่
นี่บ่โบส
กระทบบอดที่นี่
งามเลย
ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์นะคะ ไปถึงรถหมายเลขบอใบไม้กอไก่สามหนึ่งสามสองกาฬสินธุ์นะคะ มีรถจะออกประกาศประชาสัมพันธ์ไปถึงรถหมายเลขทะเบียน
ว่าของบ่ได้ยัง
บอใบไม้กอไก่สามหนึ่งสามสองกาฬสินธุ์นะคะ มีรถจะออกนะคะ ขอความอนุเคราะห์ท่านให้ไปขยับรถแป๊บเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาเบิ่งนะพ่อนี่ เอาเบิ่งหน่อย
เดี๋ยวน้องพ่อนี่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะไปถึงนายหาง
สามสิบสอง
นะคะที่ขายวัวราคาห้าหมื่นหนึ่งพันบาทสกลนครนะคะขอให้ท่านไปรับเงินอยู่ต้น
ปีแล้วนี่
นะคะ
สามสิบสองแม่นี่สามสิบสองครับ
ปีกว่า
ราคาห้องสามสิบสอง
ประชาสัมพันธ์ซ้ำอีกรอบนึงนะคะในห่างไทยนะคะที่ขายงัวราคาห้าหมื่นหนึ่งพันบาท
ขอเบอร์โทรนะพ่อ
นะคะ
ขอเบอร์โทรนะครับ
เงินทางงัวนะคะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เจ็ด ศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งครับ
ก็สิบลงไป มันหลง
โอ้ยมันสิบเอ็ดหรอ
สิบเอ็ดบอก กระสันการตัดเลขศูนย์ออกกันเจ็ดสุดท้าย มันหลงไหม
มันหลงมาไม่ได้ตัว
ศูนย์
ศูนย์
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด ครับอีกสามตัว
เจ็ด หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งครับพ่อซื้ออย่างเนาะครับ
ซื้อดมครับ
พ่อดมเนาะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองโอ้งามเนี่ยถึงแดดยังแดดงาม
โอ้ใส่ของไฟกันนะมันติดอยู่บ่ไปบอกถืออยู่บ่
โง่ตัวทางไหนเราพ่อ
สามหมอ
สามหมอ
โอ้หาเล่ากันนะ
มันจับเขาได้
โอเคพ่อพ่อซื้อยังครับ
ซื้อดม
พ่อดมเนาะครับโอ้พ่อดม
สามหมอ
พ่อดมอยู่วังสามหมอกาฬสินธุ์
คนหลุบรอ เดี๋ยวไปทีวีเขาเข้ามาดอกอยู่ จักหน่อย
ขอบคุณครับพ่อ เดี๋ยวถือว่าค่าแสนบ่เนี่ย แต่ว่าตัวนั้นก็ยังบ่เป็นปานใดนะฮะตัวที่เขาถามยังสองเจ็ดไอ้สองเก้า
สองเจ็ด
ย่างเข้าไปข้างในครับไปเบิ่งข้างใน ตลาดงัวสมเด็จ จะมีทุกวันอาทิตย์ครับ เนี่ยเด้ แต่ว่า มันก็แม่ที่เขาไปถามมันมันก็เข้าโค้งอยู่แล้วเนาะ มักบ่ เพราะว่ายังบ่ถือตาปานใด เขาจะเข้าใจฮ้อน
แต่ว่า
เออ
แต่ว่า
แม่น
แม่นช่างเลย
ห้าสิบหกห้าร้อย
หึห้าหมื่น
ห้าหมื่นหกห้าร้อย
ห้าหมื่นหกห้าร้อย
ง้อจะไหนครับ
โอ้แต่เขาวงครับ
แม่นี่
ลูก ลูกสติงเล่
ลูกสติงเล่ ห้าหมื่น หก ห้าหมื่นหกห้าร้อย
บ่ได้เฮ็ด ธรรมชาติ
โอ้งามงามงาม แม่มันตัวใด
แม่มันเป็นงูบามันธรรมชาติ
ตัวเดียวบ่แม่เดียว
ห้าหมื่นหกห้าร้อย โอ้งามครับงาม
ครับเลย
เบอร์โทรได้พ่อ ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสองห้า
ห้าสองห้า
หกเก้าแปดแปด
หกเก้าแปดแปดพ่อซื้อยังครับ
พอพอตุง
พ่อตุงมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเขาวง
อ๋อเขาวงเนาะเขาวงนี่เนาะ โอ้งามงาม ใส่แดดให้งามครับวันนี้แห้งงาม
พ่อแต่อยากได้เอารุ่นเลย
เออ
มีสองสามหมื่น
งามมีราคาพอฟังผมเนี่ย
ประกาศตัวแล้วเนาะ
อะไรเนี่ย
ผมเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย
โอ้งามมีอะไรวะ นี่ ยังอีดำเนาะ
ลูกมันบ่
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
ห้าสิบสองห้อง ห้าหมื่นสอง แม่ลูก ห้าสิบสอง แม่ลูกห้าหมื่นสองโอ้ราคานี่ครับ ราคาหนึ่งประมาณต่อได้เยอะเลยเนี่ย งามนี่ลูกครับ แม่ลูก ลูกผูลูกผู
เนี่ยนังดี
นังนาดีดิ
นังนาดี
งามขอเบอร์โทรนะพ่อ ขอขอเบอร์โทรนะครับ บ่มี จะงามงามลูกกับงามเลยคนนี้ยังน่าจะลูกผูนะครับ อืม ห้าสิบสอง เปิดห้าสิบสอง ขอบคุณครับพ่อ แม่ลูกนี่